ตรงนี้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที โชคดีวันนั้นนะมีคนส่วนมากจะเดินทางไปต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีใครได้รับอันตราย
เสียหายตรงนี้นี่คือกี่ครัวเรือนครับ
โอ้เสียหายครัวเรือนนี้เยอะนะครับ เพราะจริงๆมันก็ประมาณสัก อาจจะถึงสี่สิบกว่าๆนิดๆครับผม ตอนนี้ที่อยากจะให้ช่วยเหลือคืออยากจะได้วัสดุเอามาทำมุงหลังคากั้นห้องพออยู่ได้ชั่วคราวก่อนนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยลำบากมากเวลาพายุฝนมาเนี่ยอยู่กันไม่ได้เลยลูกเด็กเล็กแดงกระจองงอแงหมด เพราะฉะนั้นถ้าได้ความช่วยเหลือมาเร็วเท่าไหร่เนี่ยความเดือดร้อนตรงนี้ก็จะบรรเทาเร็วเท่านั้น เพราะฉะนั้นฝากหน่วยงานผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และผู้มีความเมตตากรุณาช่วยเหลือเกื้อกูลให้ด่วนด้วยขอบคุณครับ
ชาวชุมชนซอยโรงปูนเนี่ยครับตอนนี้เดือดร้อนทุกแสนสาหัสผมกับ คุณสานนท์ซึ่งเป็นรองโฆษกพรรคซึ่งมาในนามพรรคไทยภักดีเนี่ยนะครับก็อยากสะท้อนถึงหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในภาครัฐและผู้ที่รับผิดชอบทั้งหลายนะครับวิงวอนเข้ามาช่วยเหลือชุมชนชาวโรงปูนนะครับเราพรรคไทยภักดีขอจับตาการเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด
เพราะฉะนั้นวันนี้ในนามของพรรคไทยภักดี เราไม่ได้ทำหน้าที่แค่หาเสียงเดียว การลงพื้นที่ไปหาเสียงก็จริง แต่ผู้สมัครทุกคนจะไปลงพร้อมกับไปหาปัญหาของพี่น้องประชาชนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ ถึงแม้เราจะช่วยเหลืออะไรได้ไม่มาก แต่ว่าในวันที่เราลงไปหาเสียงเราลงพื้นที่ เราไปเจอปัญหาแล้วเราไม่นิ่งดูดายเราได้นำปัญหาต่างๆเหล่านั้นมาสะท้อน ส่งกลับไปยังพรรคส่งต่อไปยังหน่วยงานต่างๆ นี่คือคุณลักษณะของพรรคไทยภักดี ฝากพี่น้องทุกคนนะครับที่เดือดร้อนที่กำลังมีความทุกข์อยู่ เห็นผู้สมัครของพรรคไทยภักดีที่ไหนนะครับ เข้าไปพูดคุย เข้าไปสนทนาเพื่อจะให้เห็นปัญหาต่างๆ แล้วนำปัญหาเหล่านั้นมาสะท้อนต่อส่งต่อไปยังหน่วยงาน
ผมขอให้ไทยภักดีไปยืนอยู่ในสภาเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องครับพรรคไทยภักดีเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี